เดี๋ยวทุกคนยาม ยามกลับกับดักหนูหน่อยนะครับอันนี้ ลงคันลงกับดักหนูไว้ เจ็ดแปดหลังนะครับ ตอนนี้เราอยู่ทุ่งนาเลยนะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศมายามหนูใน คืนส่งท้ายปีนะครับนะดู นี่เวลาดักหนูจะมีธงแบบนี้นะทุกคนนะ แล้วเราก็จะเอากับดัก ไปวางนะครับ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ใช่มาเหยียบกับดักตัวเองนะ นู่นนู่น เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมดักไว้ดักไว้ คันแรกไม่เจอ คันแรกยังไม่โดนนะครับ นี่ นี่ โอ้เราไม่ได้เอาปืนไปครับทุกคนนะถ้าเจอหนูจะทำไง ถ้าเจอหนูจะทำไงถ้าหนูวิ่งอ่ะ นี่ ตอนนี้อยู่กลางป่าเลยนะครับทุกคน นะ เนี่ย เวลาดักกลางคืนต้องจำธงให้ได้นะครับ จะทำธงเป็นสัญลักษณ์อยู่จะเอาเอาถุงพลาสติกอะมัดนะครับผม ยังไม่เจอยังไม่เจอ นี่นานๆได้กลับบ้านนอกทีก็ มาหาดักหนูเล่นนะครับ ต้องมาดักกลางวันนะทุกคน ตอนเย็นนะเออตอนที่ฟ้ายังไม่มืด นะครับ ต้องดักตอนฟ้ายังไม่มืด เราจะมองเห็นด่านหนูที่มันแบบ ด่านมันจะเป็นด่านหนูที่มันวิ่งนะครับทุกคน ถ้าดักกลางคืนนะกลางคืนนะมองไม่เห็นแน่นอนทุกคน นะ ตอนนี้เรายังไม่เจอ ยังไม่เจอธงที่ดักไว้ โอ้น่าอยู่ฝั่งนู้นทุกคน ไกลๆนู่นนะ มืดหน่อยนะทุกคนนะให้ ยังไม่เจอยังไม่เจอ คน มันจะชอบชอบอยู่ป่ายูคานะทุกคนนะ ป่ายูคานะครับ ยังไม่เจอยังไม่เจอ นั่นอยู่โซนนู้นเออนู่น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  คืนมาดักหนูคืนส่งท้ายปีนะครับ เวลากลางคืนจะเดินดังไม่ได้นะครับ แก๊กเดียวหนูก็วิ่งหนีแล้วทุกคน นี่นี่นี่ นี่เสียงวิ่งเสียงวิ่ง เสียงวิ่งเสียงวิ่ง ไม่รู้ใช่หนูไหมนี่ธงทุกคนเห็นธงไหม นี่จะเป็นธงสัญลักษณ์แบบนี้นะครับไม่งั้นถ้าไม่มีธงจำไม่ได้ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่บ่วงบ่วงเห็นบ่วงไหมครับเห็นไหม ไฟส่องเห็นไหมเห็นบ่วงไหมครับทุกคน นะจะเป็นบ่วงแบบนี้นะครับ ยังไม่โดนยังไม่โดน นี่อีกอันนึง ยังยังไม่โดนยังไม่โดน ฮะ ยังยังยัง ยังยังไม่โดน สามคันละ สามคันแล้วยังไม่โดนนี่คันที่สี่ สี่มีไหมยังยังยัง นี่แต่นี้เป็นบ่วง บ่วงแบบนี้เลยนะแต่ว่ามี เหมือนมีเสียงอะไรขยับ ไม่มียังไม่มี แต่ด่านสวยมากทุกคนเห็นไหม เป็นโพรงๆเงี้ยสวยมากถ้ามองเห็นนะถ้าในกล้องมองเห็นนะ สี่คันที่สี่แล้วนะทุกคนคันที่ได้แล้ว สี่นี่ห้าห้าห้า คันนี้มีไหมอยู่ไหน แต่เสียงเหมือนมันหนูวิ่งอ่ะ หึ เหมือนหนูวิ่งอะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนหนูวิ่งตรงเนี้ย แต่ยังไม่เห็นบ่วง เนี่ย เหมือนหนูวิ่งอะทุกคนในกล้องเห็นไหม ในกล้องไม่น่าเห็นนะ ไหนแล้วไปไหนแล้ว ตรงนี้ยังไม่เห็นบ่วงนะ โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นเห็นบ่วงไหมทุกคนเห็นบ่วงไหม เนี่ยบ่วง ยังไม่โดนยังไม่โดน ห้าคันแล้ว ห้าคันแล้วนะ นี่คันหนึ่งคันสุดท้าย คันที่หก คันที่หกก็ไม่น่าเอ้ยเฮ้ยอีกสองคันนี่หว่า นี่ยังไม่โดนยังไม่โดน ยังไม่โดนนะครับคันนี้ก็ยังไม่โดน คันนี้ เฮ้ยคันนี้ก็ยังไม่โดน ยังยังนะครับ เห็นไหม ยังไม่โดนยังไม่โดนโอเคยังไม่โดน เดี๋ยวเราค่อยมา ยามยามกลับอีกทีหนึ่งตอนตีสอง นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาอีกทีหนึ่งสักเที่ยงคืนตีสอง ค่อยมาดูเพื่อนหนูมันออกช่วงนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าได้ตัวอะไรเดี๋ยวถ่ายดูนะครับ ด่านสวยอยู่นะ เห็นไหมทุกคนมืดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ ได้ตัวเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ โอเค